สกาเลนะ
ตังพุทธัง
พุทธัง
อิมินา สกาเลนะ
อิมินา สกาเลนะ
ตังธัมมัง
ธัมมังอภิปูชยามา
อิมินา
อิมินา สกาเลนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆังอภิปูชยามา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กราบลง ตัวหนึ่งสวากขาโต
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา
โต
มิ
สุปฏิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
ครับเอาบัดนี้จับสังฆทานบัดนี้ จับสังฆทานปล่อยกันคนละอันคนละอันอย่างวันเราจับน้ำเนี่ย
คุณแม่คุณยาย
วันจับน้ำ
หรือว่าจะเอามาตรงนี้
จับปล่อยกันคนละอย่างเอาว่านะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
มานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทานนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ รับแล้ว เพื่ออุทิศไปหา ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว หากดวงวิญญาณตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าได้รับสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายขอเจริญพรหมกันได้จุลเดชพรหมกันมารับเอาดวงเอาสังฆทานเด้อบาดเนี่ยญาติพี่น้องมาอุทิศหา พอใดมีเฮาไป
คุณพ่อเกียงสรศักดิ์คุณแม่คำสรศักดิ์
พอเกียง พอเกียงโสรศักดิ์แล้วก็
คุณแม่คำ
แม่ค่ำโสรศักดิ์ ก็มารับเอา บุญกุศลเด้อวันมื้อนี้ลูกหลานได้รับได้หลายได้ละนั่งอยู่นี่ละมาสงบูสงน้ำปีใหม่ไทยอ้าวมาถวายเอามาถวายพระโค ถวายคนละอันคนละอันซอยกัน ยามหยาดน้ำเขา เอิ้นเอาอีกเด้อบาดนี้เอิ้นเอามาให้เบิดนั่นล่ะบ่ได้ล่วงลับไปแล้ว เอิ้นเอามาให้เบิดเลยบ่ได้ล่วงลับไปแล้ว อ่อนญาติพี่น้องหลายเด้อก็มาหลายๆเด้อเบิดทุกคนนั่นล่ะยามหยาดน้ำ
เงินให้เบิดเด้อ
เอิ้นให้เบิด ให้ตกทาง
ก็ยกไปเนาะเนี่ย
เอายก
เดี๋ยวเอา
มันมีอย่างนี้นั่น
นี่
เออไว้หันจะมันก็ได้ ก็จะยก เอามารับพรจากคน เรียนน้ำมาให้เราจักวันให้เราหยาดลงดินนี่ก็ได้ หยาดลงดินอธิษฐานเอิ้นเอาเลย
ปล่อยเอามาจากขวดนะ
ยะถาวาริวะหาปุรา ปะริปูเรนติ สาคะรังเอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
วิโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิเม อากาสิเม ญาติมิตตา สขาจะเมเปตานังทักขิณังทัสสะ บุพเพ กตมโนสรังนะหิรุณังวาโสโกวายาวัญญา
ปริเทวนานาตัง
เปตานมัสสายะเอวังติฏฐันติยาจโยอายัญจะโพธาขินาทินนาสังฆัมหิตุปฏิทิตาทีฆรัตตังอุตายาสถานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานะบูชาจักตาอุราลาปรัญญภิกโขนมโนปทินังตุ
เฮหิปุญญังปสุตังอนา
ปกันติภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ
พธรรมานุภาเว สทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
ว่าพระอิสระอรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
มื้อนี้
สังฆังนะมา
มื้อนี้ พวกมีเพิ่นเพิ่นมาค้ำผู้ให้ ผู้ที่ก่อน